ผมมาเจอของสำคัญที่สุดในสะพานแห่งนี้แล้วครับ เชิญครับ เรามาดูกัน
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เราพาทุกคนมาเที่ยวที่สะพานข้ามแม่น้ำแควนะคะ จังหวัดกาญจนบุรี แล้วเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเที่ยวชมว่าที่สะพานข้ามแม่น้ำแควเนี่ยเขามีอะไรกันบ้างนะคะ ไปกันเลย ค่ะ นี่นะคะก็คือสะพานข้ามแม่น้ำแควนะคะ จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ไปเลย
ลมแรงมากครับช่วงนี้ และมีอะไรจะพูดถึงสะพานแห่งนี้ไหม ด้านประวัติศาสตร์
ผม ผมมาเจอของสำคัญที่สุดในสะพานแห่งนี้แล้วครับ เชิญครับ เรามาดูกัน นี่ครับ สาลายคมบุ
ไอ้สัส อย่าพูดคำนี้กับกูแบบนี้นะ
ญี่ปุ่นได้มาปลูกไว้เมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้ว หรือ ห้าสิบ ปีที่แล้วไม่ทราบปีที่แน่ชัดฮะ
มาจากประเทศญี่ปุ่น
มาจากประเทศญี่ปุ่นครับ ญี่ปุ่นมาเอาสายพันธุ์มาจากประเทศญี่ปุ่นมาปลูกที่นี่ไว้ฮะ แล้วให้ประเทศอ่าให้ชาวบ้านแถวนี้ได้ หากำไรครับ สาหร่ายคมบุ Nope.
เรื่องหมอนรองรถไฟนี่เป็นไม้อะไรครับเนี่ย
อ่าหมอนรถไฟคาดว่าน่าจะเป็นไม้สักจำปาทองฮะส่วนมากแล้วก็บางทีก็เป็นไม้สามฉาบ้างอะไรเงี้ย คาดว่าน่าจะเป็นอย่างนี้ เพราะว่าผู้คนที่เลื่อยไม้ก็น่าจะเป็น เอ่อช่างแอร์ในตำนานหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจ คนละเรื่องกันเปล่าเนี่ย
คนละเรื่อง
ไอ้สัส
สักครู่จะพาเข้าไปในพิพิธภัณฑ์
ลมโกบพี่วะ
ของ สะพานมอญเอ้ยไม่ใช่ สะพานข้ามแม่น้ำแม่น้ำแควแห่งนี้นะครับ ลมแรงมากๆช่วงนี้
ลมแรงหน่อยได้ลอยเลยเนี่ย ตรงนู้นมันล่มดีนะ
ไปไปลมๆดีกว่า
กลัวค่ะ กลัวมันร่วงลงไปค่ะ
ทางรถไฟนี้ จะไปเชื่อมต่อถึงตรงไหนครับ
น่าจะไปต่ออ่าทิเบตฮะแล้วก็วกกันไป แล้วก็ไปวนวงเวียนใหญ่ อ่ากลับมาอีกทีก็มาเข้ากรุงเทพบ้านเรา
แล้วก็มาโผล่นั่นนะมีเส้นย่อยออกโผล่คลองตะโพดด้วยป่ะ
ใช่ครับมันจะล็อกของชนไปเรื่อยครับผม คอนคตสถานีรถไฟคอนคตพอดีเลยฮะ
What? What the fuck?
ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เกิดเรื่องใหญ่แล้วฮะ อะไรไหมครับอะไรไหมครับ รถไฟมา
What?
ผมไม่เคยเจอรถไฟ Oh my god the fuck แม่งมันมันตดใส่มันมันตดใส่ด้วยครับ
เป็นรถไฟสายมรณะตรงนี้ครับ
ใส่มาแล้วนะฮะถ้าขึ้นถ้าได้ขึ้นแล้วตายครับตายทุกคน
กำลัง ใช่ครับ
ใช่
ตายนี้เพราะว่า โดน รถไฟเหยียบ
รถไฟเยอะ
อันนี้ที่เราเห็นนะครับเป็นรถไฟสมัยโบราณ ของแท้ๆของจริงๆเลยนะครับอันนี้
โอ้โห อันนี้รถจักรไอน้ำนะฮะ ต้อง
ของแท้เลย
ของแท้เลยคือ ตีมูลค่าไม่ได้ ใช้ระบบไอน้ำควันฟืน เพื่อเกิดพลังงานไอน้ำขึ้น
Okay.
ความรู้อะ
เราจะเข้าไปชมด้านใน ตอนนี้เราได้เข้ามาใน พิพิธภัณฑ์แล้วนะครับ
ได้เจอร้านน้ำแล้ว
ลำดับแรกที่เราเจอคือร้านน้ำ ดูทั้งสองข้างครับ
เท่าไหร่วะ
จะมีข้างซ้ายกับข้างขวา
เท่านี้ใช่ไหมเอามาพันสอง
ที่เห็นอยู่นี่คือเป็นเป็น ปืนโบราณอาวุธโบราณสงครามนะครับ ตรงนี้เนี่ย
ดูใบดาบปืนปลายปืนญี่ปุ่น สุดยอดด้วย
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโซนของญี่ปุ่นทั้งนั้นเลยฮะสมัยโบราณ อันนี้ก็จะเป็นอนุสาวรีย์โลงแก้วนี้บรรจุกระดูกเชลย กว่าหนึ่งร้อยหกศพนะครับ ของจริงนะครับตรงนี้
อันนี้นะคะ ข้างๆ ข้างๆตึก เขาก็จะติดรูปเกี่ยวกับประวัติศาสตร์นะคะในการสร้าง สะพานข้ามแม่น้ำแควนะคะ ดูใกล้ๆ มีข้าวของเครื่องใช้ของทหารนะคะเช่นหมวก แล้วก็นี่นะคะจะเป็น เสื้อนะคะเป็นเครื่องแบบของผู้สำเร็จราชการ
อ๋อได้ครับ
ของทหารอังกฤษนะคะ
อ๋อตอนนี้ตรงนี้เป็นของการเลย ก็อาจจะเป็นพรุ่งนี้ก็ได้ครับ
นี่ค่ะ อันนี้นะคะเป็นเสื้อของจริงเลยนะคะ ยังเป็นรูอยู่เลยเป็นเสื้อของจริงเลยที่เขาใช้ใส่นะคะ นี่นะคะเราขึ้นมาถึงชั้นที่สองแล้วนะคะด้านบนนะคะตรงกำแพงก็จะเป็นทำเนียบนางสาวไทยนะคะ นี่เริ่มตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดกันเลยทีเดียว ไล่ยาวไปถึงสุดนู้นเลยนะคะจนน่าจะถึงปัจจุบัน นะคะอันนี้เป็น อือหือหินนะคะ แล้วฝั่งทางด้านขวามือนะคะก็จะเป็นชุด ไม่ว่าจะเป็นชุดข้าราชการชุด ผู้หญิงผู้ชายนะคะเป็นชุดเครื่องแบบต่างๆนะคะ
สำหรับด้านล่างนี้นะครับ เรากำลังจะเข้ามาดู เฉลยศึกนะครับ นี่ครับเป็นสะพานไม้แห่งแรกของแม่น้ำแม่น้ำแควนะฮะ ที่สร้างโดยเฉลยศึก ภายใต้การควบคุมของทหารญี่ปุ่น
อ่ะอันนี้นะคะก็คือเป็นคุกโบราณนะคะ เป็นคุกที่คุมขังเฉลยศึกในยุคสงครามโลกครั้งที่สองนะคะ อืม
ตรงนี้นะครับเป็นส่วนของนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย จนถึงคนปัจจุบันนะครับ
ยอดครับ วาดได้เหมือนมากครับ
อันนี้จะเป็นบริเวณรอบๆนะครับ พิพิธภัณฑ์นะครับ ดูด้านข้างกำแพงครับ
อืม แม่น้ำเจ้า ค่ะทุกคนสำหรับทุกคนนะคะที่ชอบคลิปเรานะคะ ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ที่ช่อง Billy Music ตามข้างล่างนี้เลยนะคะ ฝากช่องของเราด้วยนะคะทุกคนไปกดติดตามกันเยอะๆนะ บ๊ายบาย